ครับผม สวัสดีครับ อันนี้สั่งมาจาก เจ ดี นะครับผม เว็บ เจ ดี นะครับ เป็นสินค้าของแท้นะครับผม อ่า เปิดกล่องกันเลยนะครับ ข้างในบรรจุภัณฑ์มายังไงนะครับ อ่า ก็จะมีเป็นตัวกล่องมาเลยนะครับ นี่นะครับผม Mi ที วี Stick นะครับผม Android ที วี นะครับ อันนี้จะเป็นแบบรองรับแบบ Full เอช ดี นะครับผม รองรับ Netflix YouTube นะครับ แล้วก็ Google Play นะครับผม อ่า ตามนี้เลยมี Google Assistant ด้วยนะครับ สั่งการด้วยเสียงนะครับ ส่วนไมค์นะครับจะอยู่ที่หัวรีโมทนะครับผม ซึ่งแถมมาให้นะครับผม นี่นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ในกล่องก็จะมีนะครับ Mi ที วี Stick นะครับ Bluetooth Remote นะครับ อ่า แล้วก็ Power Adapter นะครับ นี่นะครับ Android ที วี ตัวนี้นะครับ อันนี้ การ setup นะครับ การติดตั้งนะครับ เสียบ Mi ที วี Stick เข้ากับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ จากนั้น Connect อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เซตค่าต่างๆนะครับผม จากนั้นก็ใช้งานได้เลยนะครับ สาม step นะครับผม อ่า เรามาแกะกล่องข้างในดูนะครับ ว่าเขาบรรจุผลิตภัณฑ์มาแบบไหนนะครับ อ่า มันบรรจุภัณฑ์ของเขาสวยงามนะครับผม อ่า นะครับ แกะ แกะด้านบนตรงนี้นะครับผม แล้วก็เปิดออกมานะครับ ดึงขึ้นมานะครับผม สวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือต่างๆนะครับผม มาให้สามแผ่นนะครับ นี่นะครับ อ่า เป็นคู่มือนะครับ Mi ที วี Stick แล้วก็จะมีนะครับ นี่ ที วี Stick นะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม Mi ที วี Stick นะครับ แล้วก็จะมีสายนะครับ จ่ายไฟนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ จ่ายไฟ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับผม นี่นะครับ จ่าย output อยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ หนึ่ง แอมป์นะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวเสียบไมค์ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม ให้ด้วยนะครับ ในกรณีที่สายอาจจะสั้นนะครับ หรือว่าไม่สามารถเสียบได้นะครับ แล้วก็จะมีรีโมทนะครับ ควบคุมนะครับ สั่งการ Mi ที วี Stick ได้นะครับ มี Google Assistant อยู่ด้านบน มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ปุ่ม Back นะครับผม ปุ่มเมนูนะครับ ต่างๆนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ปุ่ม ซ้ายขวานะครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นรีโมทนะครับ ในการสั่งงานนะครับ แล้วก็ คีย์ลัดนะครับ ก็จะมีการ ก็จะใช้ถ่านขนาด เอ เอ นะครับ เอ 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 นะครับ สองก้อนนะครับผม อันนี้ซื้อแยกเองนะครับผม ในกล่องก็จะมีรีโมทนะครับผม สายต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม ตัวนี้นะครับ เข้ากับMi ที วี Stick นะครับ แล้วก็ power adapter นะครับ สายจ่ายไฟนะครับ ไปยังตัวMi ที วี Stick นะครับ แล้วก็Mi ที วี Stick ตัวนี้นะครับผม ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสารสดใหม่ก่อนใครที่นี่ที่เดียว NotebookFreedom Channel